สวัสดีค่ะ สวัสดีคนวันจันทร์ดวงรายสัปดาห์ เก้าถึงสิบหก เดือนมกราคม หกแปด หยิบไพ่นะ แล้วจะรู้ว่าหลับตาหยิบไม่ได้มโนไม่ได้เฟก ดีคือดีไม่ดีคือเตือนนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หลายคนบอกอาจารย์หนูทักหาอาจารย์ไม่ได้ TikTok ทักไม่ได้ลูก ทัก Facebook เท่านั้น เพจส้มมะพยากรณ์นะคะ สัญลักษณ์ของไพ่สี่ถ้วย สัญลักษณ์ของไพ่ หกเหรียญ และสัญลักษณ์ของไพ่ The Moon จริงๆอ่ะข้อเสนอโอกาส การได้รับความยุติธรรมความถูกต้องอ่ะดี ทำดีได้ดี ผลของการกระทำก่อนหน้านี้ส่งผล การได้รับความเมตตา การได้รับความช่วยเหลือ การได้รับเงิน การได้รับโอกาส แต่ทำไมนั่งเศร้า สี่ถ้วยถ้วยสี่ใบหมายถึงโอกาส ข้อเสนอตัวเลือกจุดเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง แต่นั่งกอดอก The Moon The Moon ยิ่งแล้วใหญ่ซึมเศร้าหรอ คนวันจันทร์เป็นอะไร ฮะ อะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจก็ต้องปรงต้องปล่อยวางค่ะ คนไม่ได้ดั่งใจก็จะไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะ ร้อยพ่อพันแม่ นั่งคาดหวังกับคนอื่น สุดท้ายทุกข์เองเศร้าเอง หรือเรื่องเยอะเรื่องมากที่ได้ไม่ดีที่ดีไม่ได้ งานมีเข้ามาข้อเสนอมีเข้ามาโอกาสมีเข้ามา ไม่มั่นใจกลัวกังวลสับสนฟุ้งซ่าน คนวันจันทร์นะลูกนะ ถ้าจะให้อาจารย์สอนนะ ในสัปดาห์นี้ไปจัดการความรู้สึกของตัวเอง ความไม่ได้ดั่งใจ ความ ไม่พอใจเนี่ย มันทำให้เราเป็นทุกข์เหรอ เหนื่อยท้อเบื่อเซ็งเหงา ไม่มีใครเข้าใจเรา คาดหวังว่าคนนั้นต้องเป็นแบบนั้น คาดหวังว่าคนนี้ต้องเป็นแบบนี้ คาดหวังว่างานต้องดีต้องเพอร์เฟกต์ จริงๆชีวิตเลือกได้ โอกาสดี ข้อเสนอดี มีความยุติธรรม ธุรกิจกิจการไปได้ หวังเยอะมากไป หวังเยอะมากไป หวังเรื่องเงิน หวังเรื่องผลงาน หวังเรื่องผลประโยชน์ และหวังกับคน มันทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขนะ ระวังด้วยนะ แล้วช่วงนี้เลือกคบคนก็จะดี เพราะมันมีคนไม่จริงใจ ไม่จริงใจในที่นี้หมายถึงหนึ่ง เป็นคนที่นินทาว่าร้าย อาจารย์ถึงบอกไงว่า ไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะเป็นคนดี ไม่ต้องไปคาดหวังว่าหนูทำดีกับเขานะแม่ แต่ทำไมเขาทำกับหนูเออ ก็มันเป็นคนเหี้ยไง จบไหม แล้วเธอไปคาดหวังอะไรจากมัน ไม่ต้องไปเศร้า ไม่ต้องไปนอย มันไม่ดีก็เลิกคบ ไม่ต้องไปกลัว มันนินทาก็ปล่อยให้นินทาไป เรารู้ตัวเรา จบ เรื่องที่สองคือการเงินผลประโยชน์ มันได้ไหม มันได้ แต่ได้หลักแสนเธอจะเอาหลักล้าน ได้หลักพันเธอจะเอาหลักหมื่น ถูกหวยสองตัวอยากได้สามตัว ถูกหวยรางวัลที่ห้าอยากได้รางวัลที่หนึ่ง เงินเข้านะ มีเงิน มีความช่วยเหลือ มีดวงอุปถัมภ์ หรือแม้แต่ไปยื่นกู้ทำธุรกรรมมาได้ไหม ดวงเนี่ยมันได้อยู่แล้ว แต่ได้มากได้น้อย ได้ในจุดที่เราพึงพอใจไหม เพราะว่าเห็นไพ่แล้วรู้สึกว่าได้นะแม่แต่หนูไม่พอใจ หนูถูกหวยน้อย หนูถูกเลขอั้น หรือไปยื่นกู้ไปทำธุรกิจธุรกรรมกู้ผ่านไหม กู้ผ่าน แต่ได้ไม่เต็ม กู้ไปล้านหนึ่งอาจจะได้สักแปดแสน เจ็ดแสนอย่างเงี้ย ก็จะมีฟีลนั่งหงุดหงิดนะ แล้วช่วงเนี้ย ข้อดีก็คือคนช่วย คนอุปถัมภ์ คนเมตตา แต่ข้อเสียก็คือมันหงุดหงิดอะไรไม่รู้ แล้วช่วงเนี้ยถ้าต้องไปเซ็นสัญญาอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปแบบหงอยเหงานะ ถ้าวันไหนหงอยเหงาสภาพจิตใจห่อเหี่ยวอย่าไปนะ มันจะผิดมันจะพลาดนะคะ ช่วงนี้แก้กรรมนะ ระวังคนยืมตังค์ ระวังคนยืมตังค์ ทำบุญกับคนขอทาน คนเร่ร่อน คนจรจัด คนยากไร้ หมาแมวจรจัด แล้วแต่สะดวก ส่วนเรื่องของความรัก มีแล้วเหมือนไม่มีก็ไม่ต้องมี พูดตรงๆ มีแล้วเหมือนไม่มี ไม่ต้องมี ไม่ต้องไปคาดหวัง แม่วันเกิดหนูเขาต้องเซอร์ไพรส์หนู แม่วันวาเลนไทน์เขาต้องพาหนูไปดินเนอร์ พักประสาทไร้สาระ ถ้าแฟนเธอมันไม่เคยเป็นแบบนั้นน่ะ แต่เธอไปคาดหวังให้มันเป็นแบบนั้นน่ะ คนที่ทุกข์คือตัวเธอ มีแฟนแล้วเหงาแล้วเศร้าอ่ะ อย่ามีเลย เลิกไปเถอะ จริงๆไพ่ขึ้นแบบเนี้ยเลิกไปเลย ส่วนคนที่โสดเนี่ย อยู่คนเดียวไหม เพราะว่ามันเรื่องมากไง มีคนเข้ามาแต่ไม่ชอบ คนที่อยากได้ไม่ได้ แต่อีคนที่กูเหม็นขี้หน้า แม่หนูไม่ชอบมัน แต่มันตื้อหนูมาก แต่คนที่หนูอยากได้ไม่ได้ จะเป็นแบบนั้นมาเลยรู้สึกว่าเพราะมันหงุดหงิดไปหมด มันผิดฝาผิดตัว เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ เจ็ดวัน แปดวันเนี่ย เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ควบคุมอารมณ์และความรู้สึก มองโลกในแง่ดี ขอบคุณและพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับ มันจะมีไพ่ใบนี้ที่อาจารย์เป็นห่วง เพราะว่าไพ่ใบนี้ถ้าเอาแบบงมงาย ไพ่ใบนี้หมายถึงไสยศาสตร์ คุณไสยมนต์ดำโดนของ หรือบางคนอ่ะไปรับผีรับอะไรมาเลื่อยเปื่อยนะ ลมเพลมพัดนะของเข้าตัวนะระวัง เพราะว่าไพ่ใบนี้ถ้าไม่เกี่ยวกับการโดนของคือป่วยซึมเศร้า คิดเยอะเครียดวิตกกังวล อาจารย์จะมีตัวนี้เข้ามาช่วย พระศิวลีเสริมการเงิน พระอุปคุตได้ทั้งเรื่องของการเงินและคุณไสยแก้คุณไสยได้ ส่วนเรื่องของการป้องกันผีป้องกันภัย หรือเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภช่วงปีใหม่หลายคนบูชาไปทักแชทมาบอกแม่ของยังไม่ถึงเลยหนูถูกหวยแล้ว หลายคนก็ยินดีกับคนที่ได้ท่านไปบูชาด้วย ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี ไม่ต้องกลัวผีและไม่ต้องกลัวอดตาย เพราะเน้นโชคลาภเสริมดวงการเงิน อาจารย์แถมฟรีธูปปลดหนี้ให้ด้วย แคปหน้าจอแล้วทักแชทเพจบุ๊กมาค่ะ เพจส้มมะพยากรณ์ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี แต่ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ สุขภาพ ระวังช่องท้อง โดยเฉพาะคุณผู้หญิงซีดกับตกขาว ถ้าเริ่มเป็นตกขาวคือเริ่มไม่ปกติ คุณผู้ชายจะมีเรื่องของการจุกเสียดแน่นท้องนะคะสำคัญความคิดความเครียดอารมณ์ ส่งผลต่อความทุกข์ความเศร้าและความรู้สึก บางคนถ้าสุ่มเสี่ยงซึมเศร้า รีบไปพบจิตแพทย์ เลขเด่นเลขมงคลคือ สี่หกหกสี่ ที่พูดทั้งหมดด้วยความรักและปรารถนาดี ดูดวงให้ฟรีเพราะอยากตอบแทน เอฟ ซี ทุกๆคนขอคนวันจันทร์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพิมพ์สาธุ สี่หกหกสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ